ครับ สวัสดีพี่น้องจ้า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL คือเก่าครับ ถึงเวลาแล้วครับผมพี่น้อง มากินข้าวนำกันอีกแล้วครับ เช้านี้มีป่นกบแล้วก็ลวกผัก
สุดยอดเลย
ป่นกบลวกผักแล้วก็ผักสด โอ้ ผักปลอดสารพิษดิพี่น้องนี่ เป็นหยังจั่งว่าปลอดสารพิษ เพราะว่าบักถั่วมันมีฮอยหนอนเจาะนะ ถ้าไม่ปลอดสารพิษหนอนจะไม่กล้าเจาะนะครับ นี่ เห็นบ่นี่
กินข้าว
หนอนเจาะเป็นฮูจองปองแจงแปงนะ เอา มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะครับ กินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกันนะฮะ โอ้ย ป่นกบครับพี่น้อง เอา
คุยเอา ป่นกบมันอบอ่อน มันปิ้ง มันเลยอัน ถืกกลิ่นไฟ
แม่น
เออ เป็นธรรมดาละ ที่จริงป่นกบก็ต้องย่างก่อนแล้วมาต้มเปื่อยๆ มันสิ
ต้มตา
มันสิหย่ำ มันสิหย่ำยาก นี่ เอ้ย หย่ำง่าย บ่แม่นหย่ำยาก เห็นบ่พี่น้อง
ต้มใส่ปลาแดก
ป่นกบย่าง
แซ่บหอมๆ กิน
อันนี้ต้มปลาครับ
อันนี้แจ่ว
แจ่วปลาแดก
เฮ็ดสองอันพุ่น
แจ่วหมากพริกดิบ
เฮ็ดสองอย่างพุ่นเฮา
ซื้อผักมาตำกันพี่น้อง มื้อนี้ผักหลายครับ
ตำได้นะ มันเป็นตาแซ่บหวาน
ร้านนี้ไหวคือกันบ่
มันจะยังไง
นอกจากไม่ไหวเด้อ
เอาเด็ด มันแจ่ว
ทางบ้านบัวริมบึงนะ มึงไอ้ซื้ออยู่หน้าถนนบ่ ร้านหน้าถนนบ่
ทางในบ้าน
โอ้ ทางในพุ่นมีอีกเนาะ
มาดูเนาะ กินป่นกบ
เออ พี่น้อง ป่นกบ ผักสดๆ ครับ มะเขือ บักถั่ว บักแตง
อบเอาบ่มีน้ำมัน
ถืกใจครับ บักพริก ถืกใจครับ บักพริกเป็นหน่วย <coughs> มะเขือเป็นลูกครับ
สุดยอดเลย ว่ามันจะแก่ปะ ไม่หน่อย
จานหน่อยพุ่นเนาะ
บอกให้ใส่สากแล้วใส่เอาว่าง
หาถาดบ่พอ
นั่นเลย
เออ ถาดตำบักหุ่งอ่ะ
ของมักเลยมะเขือ
มะเขือสด เขือเปราะ
ป่นกบเนาะ
น้ำซุป เอา ใส่ลงไป ฮ้อนเด้อ จมให้เฮาอีก
ต้มปลากะแซ่บ รสชาติคือหน้าเกี่ยวข้าว
แจ่วเนาะ
มันผู้เดียวเฮ็ด ต้มแบบบ้านนอกนะ
ตำป่น ตำแจ่ว ลวกผัก ผักสด
เคยกินบ่ต้มใส่บักกอก
เคย ปกติหั่นหน้าเกี่ยวข้าวเฮาต้มใส่บักกอก มันสิหวานบัดเนี่ย หวานจ่วยๆ ล่ะ
มันผสมแบบแป้นแหลมนะ
นะพี่น้อง ป่นกบนะครับ บรรยากาศใช้คุยเอาคุยเอา
ทั้งแจ่วทั้งป่น
ชนะเลิศ
นี่สิแซ่บๆ เฮ็ดลวก
ๆ ผู้มักถืกปลาแดกนี่ถืกใจเป็นหยังอ่ะพี่น้อง ปลาแดกเป็นโตเป็นโต
หน่อยได้ ได้แล้วหมักแจ่ว
ได้เลย
ได้หวาน
เรียกสั่งมาให้อยู่
ก็ดวงดี
เออ แต่
กินข้าว
พี่น้อง
ได้ผัวเฒ่าเนาะกูเนาะ
แจ่วบักพริกดิบครับ
ลืมบอกว่าเราได้บอกสั่งมาเพีย ก็จะไปตำแจ่วไว้
ผักสดๆ
ถ้าเอาจะเอาอาปากก็ลงละหมด
ฮอลแลนด์กับฮอลแลนด์ละเว้ย ได้ตำบัดนี้ บกว่าละเว้ย สมหนาววะ คือบ้านนอกข้างนอกเนาะ
แล้วแต่สิบ้านนอกแล้วกินข้าวแซ่บปานนั้น
บ่ เพิ่นผู้ใดคอมเมนต์บ้านนอกก็ตามเพิ่นแล้ว เฮากิน
ตั้งแต่กินหั่น ตั้งแต่กินอันน้ำอันนี้แหม กินข้าวแซ่บนอนหลับดีดี
กินน้ำหยัง
น้ำอมฤตนี่แหม มื้อนี้ก็สั่งอยู่ละสองขวด ขวดละ 1,800 1,980
มันนอนหลับแม่นบ่
นอนหลับแบบแซ่บ ตื่นตี 5 ตื่นเทื่อเดียวเลยแหม
ข่านี่มันบ่ได้แก่เด้ มันเป็นข่าบ้านเฮา
มันเฮ็ดให้สุขภาพเฮาดีแหม กินข้าวแซ่บนอนหลับนะ
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่ย้านเพิ่นว่า
น้ำอมฤตว่าเด้อ
คือน่าจะแซ่บ อบเอา คือบ้านนอกเฮาเลย
กรอบบ่หั่น
ตั้งไว้แล้วคือมันสิบ่ไหม้ เฮาบ่ค่อยเฮ็ดไหม้หรอก เฮาตั้งเป็นแล้ว ตำใส่บักม่วงก็แซ่บเลย ตำแจ่วบักม่วง ตำแห้งๆ นะ กินผักก่อน
โอ้ย มีฮอดไข่ เห็นล่ะ ต้มปลาค่อใหญ่มีฮอดไข่พี่น้อง นั่นนะ
อาจารย์นะ
แม่เบนบ่ทันตื่นบ่
บ่ กินโลดเฮา มีบ่เฮ้ย เฮาย่านหนูลุย หนูลุย เฮาสิเก็บ ใจสิตรงกันเนาะ สิจับแต่บักถั่วหน่วยเดียว บักถั่วมันสดค่ะ
ก็เก็บมามื้อเช้านี่ เก็บมาแล้วมาฝากขาย หลานลาวปลูกบักถั่ว น้ำมันยายไหวอะ
แซ่บนี่
จ้ำ ปลาค่อใหญ่แก่ตัว
บักพริกเป็นหน่วยพี่น้อง สดบักพริกเป็นหน่วย
สด
ไอ้นั่นลาวมักตัว จั่งใส่ให้ลาว
สดป่นกบเนาะ
นี่ลูกโดดนี่ นี่ลูกโดดนี่ ไอ้นั่นลาวมัก ก็ใส่ให้ลาวซื่อเหรอ ว่าลาวมัก
เคยเห็นบ่พี่น้อง สดป่นกบ
มาเด้อยายหวาน
แซ่บๆ ครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ แซ่บๆ สวัสดีครับ